สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ วันพุธที่ 6 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ ซ้อแตนนะคะกำลังเกาะติดสนามรอผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาไปพร้อมๆกับทุกคนอยู่ค่ะ และระหว่างที่เรากำลังรอผลการเลือกตั้งนี้นะคะ เดี๋ยวซ้อแตนนะคะ จะพาทุกคนไปลองฟังวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำค่ะ ว่าหากว่าที่ประธานาธิบดีแต่ละคนเนี่ยถูกรับเลือกแล้วน่าจะส่งผลอย่างไรต่อราคาทองค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าหากเราดูราคาเปิดสมาคมเช้านี้นะคะ ขายออกทองคำแท่งอยู่ที่บาทละ 43,950 บาทนะคะ โดยราคาทองมีการขยับปรับตัวขึ้นถึง 300 บาทเทียบกับราคาปิดเมื่อวานค่ะ และระหว่างวันนะคะ จนถึงเวลาประมาณเที่ยงครึ่งนี้เองนะคะ ราคาทองคำไทยนะคะ มีการขยับปรับราคาขึ้นลงถึง 12 ครั้งแล้วนะคะ โดยราคาปัจจุบันล่าสุดนะคะ ขายออกทองคำแท่งอยู่ที่บาทละ 44,100 บาทค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าราคาทองนะคะ จะมีความผันผวนอยู่อย่างนี้นะคะ จนกว่าผลการเลือกตั้งจะเป็นที่แน่ชัดค่ะ ในเรื่องนโยบายของว่าที่ประธานาธิบดีทั้งสองท่านนะคะ จะเป็นที่พูดถึงการหลักๆ ในเรื่องดังต่อไปนี้นะคะ เรามาดูที่ทรัมป์ก่อนนะคะ ทรัมป์ค่ะจะเป็นแนว American First นะคะ ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจในเรื่องของการลงทุนค่ะ โดยทรัมป์นะคะต้องการลดภาษีนิติบุคคลค่ะ จาก 21% เหลือ 15% ค่ะ เป็นการช่วยเกื้อหนุนให้กับผู้ประกอบการรายใหญ่นะคะ เพราะว่าเมื่อลดภาษีแล้วนะคะ จะช่วยเป็นการลดค่าใช้จ่ายของบริษัทนั้นๆค่ะ แต่ในการลดภาษีนิติบุคคลครั้งนี้นะคะ ก็จะส่งผลต่อรายได้ของรัฐบาลค่ะ เพราะว่าภาษีนะคะเป็นแหล่งรายได้ของรัฐบาล นั่นหมายถึงรัฐบาลนะคะ ก็จะได้รายได้ที่น้อยลงค่ะ อีกทั้งนโยบายการค้าระหว่างประเทศนะคะ ทรัมป์ต้องการเพิ่มภาษีนำเข้าจากประเทศจีนถึง 60% นะคะ และประเทศอื่นๆ 10% ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าต้องมีสินค้าบางอย่างนะคะ ที่อเมริกันเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้และต้องนำเข้าจากจีนอยู่ดี ดังนั้นนะคะ ในระยะยาวก็จะส่งผลให้เกิดเงินเฟ้อค่ะ เพราะว่าซื้อของในราคาที่แพงขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ ในเรื่องนโยบายของทรัมป์มองว่าในระยะแรกนะคะ จะส่งผลให้ตลาดหุ้นเนี่ยดี USD แข็งค่าค่ะ และจะทำให้ทองคำเนี่ยอ่อนค่าลงนะคะ แต่พอระยะยาวไปค่ะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจเงินเฟ้อนะคะ สงครามระหว่างประเทศที่ยังไม่แน่นอนค่ะ ก็จะมีโอกาสทำให้ราคาทองปรับตัวสูงขึ้นค่ะ ในขณะที่นโยบายของกามาลาแฮร์ริสนะคะ จะตรงข้ามกับทรัมป์ในเรื่องภาษีนะคะ เพราะว่ากามาลาแฮร์ริสค่ะ จะเป็นแนว support small business นะคะ โดยต้องการเพิ่มภาษีนิติบุคคลนะคะ จาก 21% เป็น 28% ค่ะ เพราะว่าจะเก็บภาษีกับบริษัทใหญ่ๆนะคะ เพื่อไปช่วยบริษัทขนาดเล็กค่ะ ในขณะที่ภาษีนำเข้าของต่างประเทศนะคะ ก็จะคงนโยบายเท่าเดิมกับคู่ค้าค่ะ โดยสรุปนะคะจะเห็นได้ว่าแนวทางนโยบายการบริหารของทรัมป์นะคะ จะสร้างเงินเฟ้อและความไม่แน่นอนได้มากกว่าการบริหารของกามาลาแฮร์ริสค่ะ